สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำไอเทมที่เหมาะกับคนที่ชอบกดสิวกันนะคะ Accin cooling mud mask ตัวนี้นะคะเป็นมาร์คสิวเนื้อโคลนนะคะ ชนิดล้างออกช่วยลดการระคายเคืองผิวนะคะ ลดการเกิดสิวใหม่ได้นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ หลักๆ แล้วจะช่วยทำให้รอยกดสิวเนี่ยยุบเร็วหายไวนะคะ ลดรอยแดงช้ำหลังการกดสิวได้ด้วยนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อโคลนมีสีขาวนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆของมิ้นท์ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเกลี่ยง่ายมากๆนะคะ
สำหรับวิธีการใช้ก็คือพอกหนาๆลงบนผิวบริเวณที่กดสิวนะคะ หรือจะทาทั่วใบหน้าเลยก็ได้นะคะ สภาพผิวก่อนใช้นะคะก็คือเราได้ทำการกดสิวไปนะคะจะเห็นได้ว่ามีการช้ำเกิดขึ้นนะคะ
สำหรับเรานะคะ ส่วนตัวแล้วเราจะใช้น้องเวลาที่แบบเรากดสิวออกแล้วนะคะ ทุกคนก็คือจะหยิบน้องขึ้นมาแล้วก็แต้มเฉพาะบริเวณที่เรากดสิวไปนะคะ หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเราก็ทำการล้างหน้าออกนั่นเองนะทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะขณะใช้เนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความเย็นๆบนผิวนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของมิ้นท์นะคะ ทุกคนคือแบบใช้แล้วรู้สึกผ่อนคลายนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ รู้สึกว่ารอยช้ำหลังจากที่เรากดสิวเนี่ยมันดูจางลงนะคะ ทุกคนทำให้ไม่ทิ้งรอยแดงไว้บนผิว ช่วยลดการอักเสบบริเวณที่เรากดสิวได้ด้วยนะคะ หลังจากทาลงบนผิวแล้วนะคะ ให้ความรู้สึกเย็นๆบริเวณที่ทาด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้รอยช้ำหลังจากที่เรากดสิวเนี่ยทิ้งรอยแดงรอยดำไว้บนผิวของเราด้วยนะคะ ทุกคนเป็นอะไรที่ต้องมีติดบ้านไว้นะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆ ส่วนตัวแล้วใช้แล้วชอบใช้แล้วเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ ค่ะก็สรุปนะคะสำหรับใครที่ชอบกดสิวเนี่ยเราคิดว่าควรซื้อตัวนี้มาตุนไว้ได้เลยนะคะเพราะน้องเขาเนี่ยช่วยลดการอักเสบลดรอยแดงรอยช้ำจากการกดสิวได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย